เห็นสูตรล่างปะเนี่ย ที่เอา x max บวก x min แล้วส่วน2อะค่ากลางใช่ไหม ค่ากลางพิสัยใช่ไหมสูตรเนี้ย
อืม
ชื่อมันอะค่ากลางพิสัย
ไม่เหลือใช่ไหม
ใช่ป่ะมีชื่อนี้ใช่ไหม ค่ากลางพิสัย คือพิสัยเอามากสุดลบน้อยสุดถูกต้อง ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าพิสัยเท่ากับ32ใช่ป่ะเนี่ยข้อมูลชุดหนึ่งมีพิสัย32และค่ากึ่งกลางพิสัยเท่ากับ38โอเค จงหาค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดอันนี้ก็เป็นสมการที่1เนี่ยเป็นสมการที่2ใช่ไหม เราย้ายข้างไปเธอก็จับบวกกันใช่ไหมนี่ก็ทำได้แล้วนี่ โอเคป่ะ อันนี้โอเคแล้วนี่ข้างบนอ่ะ ติดตรงไหนอ่ะ ฮะ จับบวกกัน
อืมอืม
อันนี้คูณ2ก่อนย้ายไปคูณ2ก่อนก็จะเป็น76แล้วก็ x max บวก x min เป็นสมการที่2ใช่ป่ะเอา1บวก2 x min จะหายถูกป่ะ เราก็จะได้ 2x max เท่ากับเท่าไหร่32บวก6 76อ่ะ 2x max 32บวก76เนาะ แล้วก็ เราก็สามารถคิดต่อได้อะว่า32บวก76เป็นเท่าไหร่ฮะ ลงท้ายด้วย8 108ใช่ป่ะหาร2 108หาร2ก็คือ54เพราะนั้น x max ก็คือ54พอได้ x max เท่ากับ54ก็ไปแทนค่าในสมการที่1ก็ได้ถูกป่ะ เราก็จะได้ x min ใช่ไหม ก็คือ54ลบ32อ่ะ ก็ตอบ22 x min ก็คือ22จบนี่ไง โอเค คิดเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหม ผ่านไหม
สบายสบาย
ผ่านไหมผ่านไหม นะไม่มีอะไร งงตรงไหนเนี่ยพี่ยังงงเลยว่าน้องงงตรงไหน <laughs> น้องงงจนสูตรเหรอ โอเคนะ ไปดูข้อข้างล่างกันดีกว่าเสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วบอก